โอเคมาเธอเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะพาเธอหาดาบที่มีชื่อว่าเรนโกคุไม่ได้คีย์เหรอ
ยังไม่รู้อะไร
อ๋อถ้าเธอคีย์มันจะมีเลขมาแล้วมันจะพิมพ์ว่ามันจะเขียนว่าคีย์ด้วยเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูซิราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนในวันนี้เนี่ยเราก็มา 24 ชั่วโมงกับแฟนกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือมีคนหลายคนเนี่ยนะครับขอมานะก็จัดให้เลยนะครับทุกคนโอเคใช่ไหมเธอ
ใช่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 
<laughs> คือมี FC หลายคนเนี่ยขอมาเยอะนะเธอรู้ไหม
รู้แล้วเพราะว่าเราอ่านคอมเมนต์ทุกเมนต์เลย
โอเคอ่านทุกเม็ดเลยใช่ไหมเฮ้ยถือว่าดีนะถ้าไม่อ่านนี่แบบว่าไอดิวกระทืบเอาจริง
ไม่ใช่นะที่อ่านมาอะไรหรือปะ โดนดราม่าตลอดเลย
จริงครับทุกคนผมอุตส่าห์หาข้าวหัว
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนดราม่าอีก
<laughs> หยอกหยอกครับผมไม่ได้กดดีแล้วทุกคนเรื่องดราม่านะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสกันนะเข้าใจไหมแบบคอยขอบคุณทุกคนที่คอยปกป้องพี่นะครับทุกคนพี่ก็แบบหยอกหยอกนะทุกคนผมไม่ได้กดอะไรดีนะครับผมโอเคทุกคนก็ที่ควรจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมที่จะอะไร
ซีเรียล <laughs> อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Diw tv ด้วยกันนะครับผม
เยี่ยมเลยโอเคทุกคนใครที่กดแล้วเดี๋ยวก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับโอเคเราก็ไปหาดีมาก่อนนะทุกคนเราก็ต้องบินไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับทุกคนคือผมเนี่ยฟาร์มเหนื่อยมากๆโอ้โหฟาร์มไม่ดีมาฟาร์มคนเยอะแล้วคือแบบว่าโอ้ดีมไม่สนใจเราเลยดีมไม่มาฟาร์มเลยช่วยอะไรเลยอ่ะ
โอ้ ลองลองไอ้แก่ลอง
เดี๋ยวร้องให้จริงวันนี้ผมพูดความจริงจากใจจริง
เธอรู้ป่ะเขาอยู่เกาะเนี้ยเขาขยับไม่ได้เว้ย
หรอ
มันเกาะน้ำแข็งไง
มาเธอเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับนี่นะนี่ก็อยู่กับดีมนะครับเธอสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับผม
ไอ้ ดิว
สวัสดีครับผม
ดิว
เธอเป็นไงไม่ได้โดนเขาฆ่านานรู้สึกสนุกไหม
มันเอาจริงจะพูดว่าถ้าจะฆ่าฆ่ารอบเดียวไปเลยไม่ต้องให้ยังมีชีวิตอยู่อะค่ะจะปะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันหมั่นไส้อะ
มันหมั่นไส้เหรอ
หมั่นไส้มึงนะไม่ใช่หมั่นไส้ตัวเอง
<laughs> โอเคมาเธอเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะพาเธอหาดาบที่มีชื่อว่าเรนโกคุ
เรนโกคุ
ใช่มันเป็นดาบไฟด้วย
เฮ้
อะไร เท่อะไร
ไม่รู้อยากได้ไว้ก่อน
อยากได้ไว้ก่อนเหรอเธอเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดาบไฟที่แบบว่ามันเท่มากมันมาไม่ได้จากเรื่องวันพีซด้วย
<laughs>
ใช่มันมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร
อ๋อ
อ๋อนี่คือเคยดู
ไม่เคยเลยสักอย่าง
โอ้โหแล้วอ๋อจะใบโอเคเธอมาอย่างแรกเธอก็ต้องมารับ
<laughs>
quest จากไอหัวขาวหรือไอแก่ไอเฒ่านี่
ได้
เนี่ยแล้วกดอันแรกเลยแล้วก็รับ quest มาซะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
นี่แล้วเธอก็ต้องมาตีตรงนี้เนี่ยที่รักเห็นไหมเนี่ยมอนยืนให้ตีเลย
ต้องแปลงร่างไหม
ต้องแปลง
แปลงฟันเหรอ
ควรไปแปลงนะเธออะ
เอาผลอะไรอะผล
รีบตีมันดิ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  เอาจะตายนะจะตายนะ
เธอมันไม่มีหมัดอะ
หมัดเนี่ยต่อยมัน เปิดตัว J ด้วยเปิดตัว J ด้วย
มา
เปิดตัว J ด้วยเปิดตัว J
นี่ขนาดเลื่อนเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
แอกแอก
อย่างแรงอะเยโด
เนี่ยเธอก็ต้องตีไปเว้ยแล้วเธอมันจะ drop กุญแจแล้วเธอต้องเอากุญแจนั้นไปเปิดเอาดาบ
อ๋อ
ใช่มันเป็นประมาณนี้ นี่ครับเราก็ตีช่วยหมานะครับผมนี่
อ่ะลองหมาลอง
นี่มาตีครับมาตีเห็นไหมตีครั้งเดียวเองเนี่ยเขาตีให้เธอตั้งเยอะแยะเห็นไหมดูนี่
ขอบใจนะความหวังดีอ่ะ
โอเคนี่ครับทุกคนผมก็ต้องช่วยหมาช่วยควายช่วยไก่ช่วยแกะนะครับผมในการฟาร์ม
เนี่ยทุกคนมันน่าสมเพชตัวเองเพราะว่าโดนตัวเองแฟนตัวเองด่าอย่างเงี้ยทุกคนทำไมไม่มีใครดราม่า Diw tv วะงงว่ะ
เอาง่ายๆครับเด็กๆรักผมโอเคไหม เด็กๆรักผมและผมก็รัก FC มากผมให้ความใส่ใจกับ FC ทุกขั้นตอนและทุกอนูรูขุมขนทุกคนแล้วผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังฮาๆด้วยทุกคนคือมันมีคนทักมาทางเพจนะทุกคนมันเป็นเด็กเว้ยก็คือว่าเหมือนเป็น FC ในช่องนะครับทุกคน ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะตอนแรกเขาทักมาคือผมก็ไม่ได้ตอบเพจนะครับผมไม่ได้เข้าเพจเลยนะเขาทักมาปุ๊บนะแล้วเขาก็มาทักบอกว่า Poppy Playtime อะไรเขาก็ไม่รู้นะแล้วเขาก็ส่งรูปเหมือนที่เขาแบบ call กับเพื่อนมาหาผมผมก็งงว่า the fuck ใช่ไหมเธอที่เราอ่านกันนะเนี่ยแล้วก็บอกแล้วก็พิมพ์มาอีกนะครับตอบกูหน่อยไอสัตว์ดิวไอเหี้ยโอ้โหคืออยู่ดีๆผมโดนด่าว่าเธอลองตอบเขาดิทำไมเขาถึงโดนด่าเขาอยู่นิ่งๆอ้าวทำไมขำอ่ะ
ไม่ขำ FC ไงตั้งใจฟาร์มอยู่แป๊บนึงดิ
อ๋อเนี่ยแล้วผมก็พิมพ์ประชดไปนะครับทุกคนว่าไงเพื่อนนะแล้วก็พิมพ์กลับมาครับใช่พี่ดิวไหมผมก็ตอบไปว่าเห็นเพื่อนทักมาเลยตอบใช่เพื่อนนะผมแล้วเขาบอกว่าอายุเท่าไหร่เรียกเพื่อนเนี่ยผมก็ตอบไป12ครับเขาบอกว่าอายุเท่ากันเลยผมก็ตอบไปว่าเอาดีแล้วเขาพิมพ์มาว่าใช่นายเล่น Roblox ไหมนี่พิมพ์กับผมนายเยสเคอายุ12แล้วผมก็บอกว่าเล่นดี
ไม่ใช่อะไร
เกมหนุกจะตายติดตามยามน้องเขาก็บอกว่าติดตามแล้วนายเวลอะไรนะแล้วผมก็ยังไม่ได้ตอบกันทุกวันเนี่ยนะครับจนถึงตอนเนี้ยผมโคตรทาเลยไปเธอ อ่านแล้วมันก็แบบรั่ว
คือมันแบบว่าไม่คือแบบเอ้าด่ากูทำไมวะ
ผมงงเลยอยู่ดีด่าผมทำไมวะผมทำอะไรผิดอยู่ดีไปบอกไอ้เหี้ยวอด
ก็
ไม่ตอบ
เออถ้าไม่ตอบกูด่าแม่งเลยแต่แม่งก็ตอบ
คือผมไม่ได้เปิดเพจหรือเปิดแชทเพจเลยนะทุกคนที่ผมไม่ได้ตอบนะไม่ใช่ว่าหยิ่งนะแต่ผมไม่ได้ตอบจริงๆนะแต่นี่ผมเห็นแบบว่าเฮ้ยพิมพ์มาด่าผมวอดผมนี่งงเลยนะครับคือแบบมันเด้งหน้าเฟซโทรศัพท์ผมไงขึ้นเตือนอะไรอยู่ดีมาไอ้เหี้ยเฮ้ยกูงงเลยอะไรวะอยู่ดีกูโดนด่าหรือนี่เหตุใดจึงโดนด่าดิวทำอะไรผิดเฮ้ยพูดแล้วก็เศร้า
จ๋า เขาฟาร์มเสร็จรอบสองแล้วเราก็ไปรับ quest เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เธอต้องไปรับ quest เหมือนเดิมเธอดูซิว่าตอนนี้เธอข้างล่างมีถึงเลขอะไรไม่ใช่เวลเธอมันคืออาวุธที่เธอใช้
ไม่เหรอ
หรอยังไม่ได้
สาม
key อีกหรอ
ยังไม่รู้อะไร
อ๋อถ้าเธอ key มันจะมีเลขมาแล้วมันจะพิมพ์ว่ามันจะเขียนว่า key ด้วยแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมตัดตอนที่ดีมเนี่ยนะครับผมได้ฟาร์มจนได้กุญแจแล้วไปเปิดเอาดาบแล้วนะทุกคนโอเคครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้นะครับโอเคทุกคนเจอกันตอนที่ดีมได้ดาบครับผม
2,000 years later.
ตอนนี้ที่รักเวลแล้วครับ
<laughs> เวลตอนนี้คือ1,403ครับ
อ้าวก็ยังไม่ได้กุญแจเข้าอีกเหรอ
ไม่ได้ท้อแล้ว
ทำไมที่รักไม่ตั้งใจหา ทำไมที่รักไม่ตั้งใจหา
เธอรู้ได้ยังไงเขาฟาร์มแหละเขามือหงิกแหละเขาไม่ได้ไม่ตั้งใจหานะแต่มันไม่มีมันไม่มาให้อ่ะ
อ๋อตั้งใจแล้วใช่ไหม โอเคเธอมามีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะได้กุญแจแล้วมันง่ายกว่าการตีมอนธรรมดา
ฮะ ทำไง
เธอตามเข้ามา
ทำไมไม่เอ้าเดี๋ยวทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะคะ
<laughs> ไม่คือวิวเธอยังไม่ถึงไง คือมันมี2อย่างคือ1เธอสามารถจ้างร้าน Crystal Shop ได้
เฮ้ย
จริงๆ
เอ้ยนะจ้างจ้างเลยไม่ต้องแล้วจ้างเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เย็นๆเธอสามารถจ้างร้าน Crystal Shop ได้หรือว่าเธอเนี่ยมาฟาร์มวิธีเขาก็ได้ แต่แนะนำถ้าใครขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยจ้าง Crystal Shop ได้ง่ายมากเธอรู้หรือยัง
เธอเอาสั้นๆนะ
อ่ะ
เขาขี้เกียจจ้างเลย
เฮ้ยไม่ได้ นี่โอเคเราต้องดูนะครับว่าดีมเนี่ยจะประสบความสำเร็จใน
<chuckles>
quest นี้หรือเปล่าทุกคนเราจะไม่สามารถให้ดีมไปใช้ได้แต่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้บริการได้ทุกคนนะครับขึ้นมายัง
ฮะ
ไหนดูซิเยสประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นมาใหม่
แล้ว เอ้า
<laughs> ขึ้นมาใหม่ สายลมพัดพา
เอ้ยเอ้ย อันนี้มึงแกล้งกูแล้วแกล้งกูนี่มึงแกล้งกูครับ
โอเคเธอจะต้องเข้ามาด้านในตรงนี้นะเธอเห็นไอ้ตัวนี้ไหม
เห็นเห็น
นี่เธอแปลงร่างเลยแล้วจัดมาเลย
โห
จัดการมันเธอจัดการมัน
เอา อะไรตกใจห่า
อะไรเขาก่อนเดี๋ยวโดน damage เขาอะไรเขาก่อน
ดู
เอาอะไรดี โอเค
ส้มตำปูปลายา
โอ เค
เฮ้ยอยากกินอ่ะ
นี่กินอะไรเวลานี้เธอรู้ไหมเราอัดคลิปกันกี่โมงเนี่ยตอนนี้ 5:43 นาที
โห โอเคเวลามันทำอ้าวทำไมกูแข็งอะ
เอาโดนแช่แข็งนะโดนแช่แข็งเขาช่วยตีเขาช่วยตี
เวลามันทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ
โอ้โห skill ใส่มันเธอ skill ใส่มงใส่มันเลย skill ใส่มัน
skill ใส่มัน skill ใส่มันเหรอ skill ใส่มันนะ
เปิดฮาเธอไม่ได้เปิดฮาคีเลยตีมันไม่เข้ากดเจเปิดฮาคีด้วยเธอเปิดฮาคีด้วยเธอยังไม่ได้เปิดเธออย่าเถียงเขา
เปิดแล้ว
เห็นไหมจะตีมันไม่เข้าเห็นไหมเนี่ยจะตีเข้าสบายเลยเห็นไหม
ครับครับ เปิดยัง เห็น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 อ่ะอุ๊ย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 แก่แก่
เอามัน เอามัน เอามันเธอ เอามัน
มา มา มามาได้
ได้ไหม ใช่หรอเธอเขาได้กุญแจ library เธอได้กุญแจสีอะไรเธอกดให้เขาดูสิ
พี่ไอ
อันนี้เราไม่เปิดห้องนี้โอเคเธอตอนนี้เขาเติม Robux มานิดนึงแล้วโอเคเดี๋ยวเขาเนี่ยกดเลยซื้อบอสเห็นไหมเธอบอสเกิดอีกแล้ว
โหโห ซื้อภายในเวลาไม่กี่นาทีอะนะ
ใช่
โอ้ my god
เฮ้ยมาเธอแปลงร่างพาร์ทแล้วมาจัดการมันเลยดีกว่า
เร็ว ไป
นี่เดี๋ยวเขาช่วยนี่เขาช่วยเต็มที่เขาช่วยแฟนเขานี่เธอที่เหลือเธอตีเองเลย skill ได้เปิดฮาคิเปิดฮาคิด้วยไม่เปิดตีมันไม่เข้าเพราะว่ามันเป็น
เปิดแล้ว
ยางนี่เปิดแล้วนี่เพราะมันเป็นผลสายโรเกียเธอจะไป skill มีใช้หมดมันเป็นสายเกียร์โลเกียอุ้ยโดนแช่เธอแข็งเธอแข็งเอาเลยเธอเอาเลยอีเดียวเอามัน เอ้ยเขาได้กุญแจเธอได้ปะ
เออ
ใช่ไหนดูที่สีอะไร
ได้ อะไร
ได้แล้วเลงโกคุ
เฮ้ย
ได้สักทีวันนี้ได้นอนแล้ว โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ดีใจ
ดีใจเธอแปลงร่างเล็กเลยที่รักเธอแปลงร่างเล็กเลย เธอกดแปลงร่างเล็กเลย
ก็ไปดิแคท
นี่แล้วเธอเดินตามเข้ามาตรงนี้
ไปไป
นี่เดินมา
ตรงไหน
นี่เขารู้นี่มา นี่
ดูเยอะป๋อ
โอเคเธอเข้ามานี่เลยเธอจะเห็นกล่องตรงนี้
อ่ะ
เปิดปุ๊บแล้วได้หุยเธอดูที่ตัวเธอดิ
เฮ้ย
ดาบอย่างยาวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยาวกว่าความยาวกว่าอนาคตเราอีกอะ
เฮ้ย
ยาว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 
โอเค <laughs> โอเคไหนเธอลองกดใช้ให้เขาดูหน่อยซิกดเลขไหนอะที่แบบของเธอ
<chuckles>
ดาบอะ
เลขสี่
ไม่ใช่เลข3
อ้าว เลขสามเฮ้ย
ดูดิอุ้ยดูเธอเปิดฮาคิแล้วแบบมันแบบเป็นประกายดาบอะดูดิแบบฟิ้งฟิ้งดูดิโคตรเท่ไอเธอยังไม่ได้เปิดประตูตรงนี้เหรอ เนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ
เธอเดินมาเข้ามาชี้ ไหนเธอกดกุญแจสีฟ้า
เฮ้ย ดาบอย่างเฟี้ยวอ่ะ
เรากดกุญแจสีฟ้าเธอเดินเข้าประตูนี้ เดี๋ยวมันจะเปิดห้องนี้อันนี้เอาไว้ทำขาไฟ V2 โอเคครับทุกคนในวันนี้เนี่ยนะครับดีมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดาบเรโกคุใช่ไหมเธอเป็นไงดูสีเนี่ยสีปกติอาจเธอยืนนิ่งๆก่อนนี่รีวิวให้ทุกคนดูสีดาบยาวไหม
ใช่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 นี่ไง ยาวยาวกว่าอนาคตเราสองคนเลย
<laughs> ไม่ใช่บ้านะนี่ดูดาบเขาที่ยังไม่เท่าเธอเลยนะ ไหนเธอยืนนิ่งๆเนี่ย
จริงเหรอ เออเออใช่ใช่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ดาบเขาดีกว่านะเว้ย
แต่ว่าของเขายาวกว่า
คือหยอกดาบเธอก็ดีดีมากเลย PVP
จริงปะเนี่ยเขาจะเริ่มแข็งแกร่งแกร่งเออแข็งแกร่งไม่แข็งแกร่งแล้วดิใช่ไหม
จริง แข็งกัง <laughs> พูดไม่ซัดเขาพูดไม่ซัด <laughs> ใช่เดี๋ยวเริ่มแข็งแกร่งเธอดู skill ดาบเขาว่าสวยไหมเขาจะปล่อย skill นะดูชึบเนี่ยสีชมพูซากุระมีเป้าเนี่ย
อ๋อซากุยะ
ชึบ นี่เป็นไง
ไม่ได้เป็นยังไงก็เฉยๆอะนะของเขาเท่กว่า
เธอลองกด J ดูแล้วเธอดูออร่าที่ดาบเธอ
เอ้
เอ้ยของเขามีไหมดูสิ
ย เอ้
นี
ยอุ้ยอุ้ย่สวยสวย
เขาเป็นสีดำเขาก็มีออร่า
สวย เอ้
ชอบใจแล้วโอเคทุกคนครับในวันนี้นะครับผม
ยน่ารัก
quest ของดีมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอเคครับก็ดีใจกับดีมด้วยนะครับที่กว่าจะได้ดาบเรโกคุก็
เฮ้ย
<laughs> นะครับผมทุกคนโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Diw tv ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ดีมทำอะไรอีกใน part หน้าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ description นี้เลยนะครับทุกคนโอเคก็วันนี้ก็ต้องขาถ้วยขาเฉยก็ต้องแขเอ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนเอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
นะครับผมโอเคก็ต้องขอลาไปก่อนวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม